สวัสดีครับ ท่านนะครับ คลิปนี้ครับนำ เอ่อ เนื้อมวลสารพิเศษครับ เป็นเนื้อดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับ ถ้าขยายจากกล้อง สามพัน เอ็กซ์ นี่ก็จะเห็นชัดเจนมากเลย ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าก็เราก็จะเห็นเป็น ลักษณะ ของพวกแร่รัตนชาตินะครับ สีฟ้าเป็นดินบ้าง เป็นเป็น เกือบไปเป็นหินบ้าง สีแดงนะครับเนี่ยเห็นรายละเอียดอย่างนี้ประมาณนี้ นะครับ แต่เราก็ลงกล้องถ้าท่านใดสนใจก็ลองเข้าไป ชมใน ใน ตัว วิดีโอเต็มก็ได้นะครับ วิดีโอสิบกว่านาทีนะครับ อย่างนี้อย่างนี้แต่องค์นี้เราก็เห็นนะครับ เราก็เห็นองค์นี้เราก็เห็น เห็นไหมครับ เนี่ย ตัวเหล็กไหล นะครับ เนี่ย สวยงามทีเดียว นะครับ อ่าลองพิจารณาดูครับ